จริงๆแล้วอาจารย์เป็น อัจฉริยะหลายด้านนะคะ
ท่านเสียสละ แล้วก็ท่านเป็นผู้ให้
อาจารย์เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นคนที่โด่งดังระดับโลก
ให้รู้เรื่องของสัจธรรมชีวิต ให้รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร
มนุษย์ ประสบความสำเร็จในการค้นพบดินแดนแห่งใหม่นอกโลก เมื่อยานอวกาศไวกิ้ง ลงจอดบนพื้นผิวดาวอังคารได้สำเร็จ ซึ่งผู้คิดค้นระบบลงจอดของยานอวกาศแบบอัตโนมัติ ร่วมกับองค์การนาซานั้นเป็นคนไทย ท่านก็คือ ดร.อาจองค์ชุมสาย ณ อยุธยา
ครับนี่ก็คือรูปจำลอง ของยานอวกาศไวกิ้งนะครับที่ได้ลงไปสู่พื้นดินของดาวอังคารเป็นครั้งแรกเมื่อ 32 ปีที่แล้วนะครับ ผมได้มีส่วนไปช่วยนำพายานอวกาศเนี่ยล่อนลงไปสู่พื้นดินของดาวอังคาร วิธีการที่เราจะนำพามันลงไปต้องเป็นระบบอัตโนมัติ เพราะว่ามันอยู่ไกลจากโลกมากนะครับเราไม่สามารถควบคุมการร่อนลง จากโลกของเราครับเพราะมันไกลเพราะฉะนั้นวิธีการที่ผมใช้ก็คือผมจะส่ง สัญญาณ ไมโครเวฟนะครับส่งสัญญาณลงไปสู่พื้นดินของดาวอังคารแล้วมันก็สะท้อนขึ้นมา เราก็วัดเวลานะฮะว่ามันลงไปแล้วก็ขึ้นมาใช้เวลานานแค่ไหนเราก็คำนวณออกมาได้ว่าเราอยู่ห่างจากพื้นดิน กี่ฟุตหรือกี่เมตรนะครับพอเรารู้อย่างนั้นเราก็เอา สัญญาณอันนี้ไปควบคุมตัวจรวดอีกทีหนึ่ง จรวดมันจะอยู่ใต้ท้องนะครับมีอยู่3จุดด้วยกันนะครับและเราก็ จะส่ง แล้วมันก็จะพ่นจรวดลงไปใช่ไหมครับพอพ่นลงไปอยู่ใกล้ใกล้ดินเท่าไหร่เราก็ให้มันพ่นแรงๆมันก็จะช้าลงช้าลงช้าลงและพอในที่สุด ไปถึงพื้นดินมันก็จะหยุดพอดีจอดพอดีนะครับ นี่ก็คือวิธีการที่เราใช้และเราก็สื่อสารกับโลกของเราโดยใช้จานตัวนี้นะครับ ส่งสัญญาณไปมาเพื่อรายงานว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว แล้วก็มันได้ลงไปเรียบร้อยหรือเปล่านะครับ แล้วมันก็จะมีกล้องถ่ายรูปด้วยให้เราได้เห็นพื้นดินของดาวอังคารในขณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นระบบที่ผมสร้างก็คือระบบไมโครเวฟที่ส่งสัญญาณลงไปสะท้อนขึ้นมา แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปควบคุมตัวจรวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถนำพายานอวกาศลงไปได้สำเร็จโดยไม่มีปัญหาอะไรครับ
จากความสำเร็จในการคิดระบบลงจอดแบบอัตโนมัติของยานอวกาศไวกิ้ง1และไวกิ้ง2ของดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยา นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ที่สามารถส่งยานอวกาศ ไปลงบนดาวอังคารได้สำเร็จ เมื่อปีพุทธศักราช 2519 ซึ่งก่อนหน้านั้นยังไม่มีใครทำได้
หลังจากนั้นก็ลองทดลองทำหลายอย่างครับเป็นทั้งเคยเป็นนักการเมืองเป็นสส3 สมัย เคยเป็นสว แล้วก็เคยเป็นนักธุรกิจ แล้วก็เคยแสดงภาพยนตร์ด้วย และจากนั้นก็ค่อยมาตั้งโรงเรียนสัตยาไสครับเมื่อ 17 ปีที่แล้ว แล้วก็มาเป็นผู้บริหาร และตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรอย่างอื่นอีกแล้วครับ ก็แค่ทำงานเพื่อสร้างเด็กขึ้นมาครับ
ดร.อาจองค์ มีวิธีการพัฒนาเด็กๆโดยเน้นทางด้านคุณธรรมและจริยธรรม โดยฝึกนักเรียนให้นั่งสมาธิ ซึ่งท่านได้ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี จากความพยายามของดร.อาจองค์ในการพัฒนาทั้งด้านคุณธรรมและวิชาการ ให้เด็กเป็นคนดีมีคุณภาพ นับเป็นแบบอย่างที่ดี จึงมีหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศ ไปดูงานกันอย่างมากมาย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตของดร.อาจองค์ จากนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก และประสบความสำเร็จในด้านต่างๆมาพัฒนาเด็กๆนั้น ท่านได้ให้เหตุผลว่า
ชีวิตผมเกิดการเปลี่ยนแปลงตอนอายุ 15 นะครับ ผมเริ่มเห็นแนวทางแล้ว ว่าชีวิตเราจะต้องทำอะไรอย่างไร นะฮะ คือตอนอายุ 15 เนี่ยผมเริ่มฝึกสมาธิด้วยตัวเอง เสร็จแล้วชีวิตเปลี่ยน เห็นชัดว่าเราเปลี่ยนตัวของเราเองได้จากเด็กที่เกเรชอบชกชอบต่อยอาละวาดกลายเป็นคนที่สงบ นะฮะแล้วก็ไม่โกรธใครอีกแล้วไม่โมโหใครอีกแล้วนะครับและหลังจากนั้นจากการที่เป็นเด็กที่เรียนไม่เก่ง สอบได้ที่โลนะครับ ก็กลายเป็นผู้ที่สอบได้ที่หนึ่ง นะฮะการเรียนรู้การทำอะไรต่ออะไรทางด้านวิชาการมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายเมื่อเรามีสมาธินะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าตัวเองยังเปลี่ยนได้ทำไมเราไม่ไปช่วย เปลี่ยน นักเรียนนักศึกษาทั่วไปโดยเฉพาะนักเรียนนะครับ
จากการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้แก่มวลมนุษย์ และความเป็นอัจฉริยะในหลายด้านของดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยา การนำประสบการณ์มาถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลัง ด้วยความทุ่มเทและเสียสละ เพื่อสร้างคนให้มีคุณภาพ รู้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ นับเป็นแบบอย่างที่ดี สมควรยกย่องให้เป็นคนไทยตัวอย่าง